สวัสดีครับ พวกเราที่ปรึกษาการขายบริษัท Toyota Pearl เป็นตัวแทนของทีม A วันนี้จะมาสาธิต รถ Veloz และวิธีการพับเบาะต่างๆ เชิญชมกันเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาชมการสาธิตการพับเบาะของ Veloz นะคะ แบบที่ 1 เป็นแบบ cabinet นะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ cabinet นะคะ แบบที่ 1 ค่ะเชิญชมกันเลยนะคะ พับเบาะอย่างนี้นะคะ ดึงสลักตรงนี้พับลงไปค่ะ แบบนี้เราเรียกว่าแบบ cabinet นะคะ แล้วก็สามารถที่จะวางของไปช้อปปิ้งของมาใส่ของได้นะคะ มาแบบที่ 2 นะคะ small room ค่ะ พับดึงสลักเบาะ ข้างที่ 2 นะคะ ดึงขึ้น เราก็พับลงไปนะคะ เราสามารถที่จะใช้ในการทุกสัมภาระช้อปปิ้ง ไม่ว่าจะเป็นถุงก๊อฟใส่จักรยานก็พอนะคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาสาธิตแบบที่ 3 นะคะ แบบ free form ค่ะ แค่คุณลูกค้านะคะ พับเบาะ สามารถใส่บันไดแนวยาวได้ แล้วก็ใส่ surfboard ได้เลยค่ะ และต่อไปนะคะ แบบที่ 4 Big Room ค่ะ แค่คุณลูกค้านะคะ พับเบาะลงแล้วก็ห้องโดยสารกว้างขวาง คุณลูกค้าสามารถใส่กระเป๋าเดินทางไปหลาย ๆ วันได้ หรือว่าใส่กระถางต้นไม้ตกแต่งบ้านได้เลยค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาพบกับการพับเบาะแบบที่ 5 นะครับ แบบ long stuff กันเลยครับผม เดี๋ยวเชิญดูด้านในได้เลยครับ การพับเบาะแบบที่ 5 นะครับ ก็คือเราจะดึงสลักตรงกลางนะครับ ดึงลงมาได้เลยนะครับ เผื่อถ้าสมมุติคุณลูกค้ามีการบรรทุกเกี่ยวกับพวกวัสดุที่มีความยาว อย่างเช่น ท่อแป๊บหรือกีตาร์ครับ ลักษณะการยาวคือเราจะสามารถวางท่ามาตรงกลางได้เลยนะครับ แล้วก็ยังเหลือให้แบบพื้นที่ว่างให้ทั้งสองท่านนะครับ ได้นั่งแบบสบายๆอีกด้วยครับ ครับเดี๋ยวก็เรามาชมแบบที่ 6 นะครับ แบบ daybed นะครับ ว่าจะมีวิธีการพับยังไงนะครับ เดี๋ยวมาชมกันได้เลยครับ ว้าว ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องปลดพนักพิงทั้ง 3 ชิ้นนะครับ ออกก่อนนะครับ ปลดออกให้หมดเลยนะครับ 3 ชิ้น แล้วก็วิธีถัดไปนะครับ เราก็จะเลื่อนเบาะมาให้สุดนะครับ จนชิดสุดของมันเลยนะครับ แล้วก็ปรับเอนลงไปด้านล่างนะครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นแบบ Daybed นะครับ มีพื้นที่ให้ใช้สอยข้างในได้มากขึ้นนะครับ นอนสบายได้เลยนะครับ
วิธีที่ 7 Relax Mode ชมกันเลยครับ โดยการดันเบาะมาด้านหน้าให้สุดนะครับ ดึงพนักศีรษะออก แล้วปรับพิงตรงนี้ดันไปให้สุด เราก็จะได้พื้นที่ในการนอนสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารด้านข้างทำได้ทั้งสองข้าง เชิญชมครับ เช่นกันนะครับ ปรับมาด้านหน้าให้สุดนำพนักศีรษะออก แล้วดันลงให้สุด เหมือนอีกข้างหนึ่ง
ทั้งหมดเป็นการพับเบาะของ Veloz ทั้ง 7 วิธี แล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย